จะเริ่มจากด้านของกลุ่มแฟนคลับของแพทโตโน่นะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3เล่นเพลงกันหน่อยลุกขึ้นยืนหน่อย โชว์ไปสวยๆหน่อยหนุ่มสาวทุกคนไล่มาไล่มาไปไหนแล้ว อ้าวหายเดี๋ยวก่อนสิเอาใหม่เอาใหม่พอนะครับพอแล้วครับพอแล้วครับนับ1 2 3กลุ่มของแพทโตโน่ยืนเลยเอาพร้อมต่อมาเรื่อยๆครับต่อมาเรื่อยๆฮะเด่นคุณรับครับต่อมาฮะนั่นแหละเยี่ยมสวยงามนะฮะโอ้สวยมากเยี่ยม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 มาก เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับโอ้ เจ๋งมากครับ เยี่ยมมากครับตอนนี้โดนเก็บภาพอยู่ด้วยนะฮะอ้าวส่งมาเรื่อยๆเลยครับเยี่ยมสวย โอ้โหขอบคุณด้วยนะฮะที่เปิด แสงแฟลชนะครับผมจากมือถือของคุณเองนะครับอ่ะใครที่เปิดแสงแฟลชอยู่นะครับช่วยโชว์ให้ดูหน่อยชัดๆเลยทุกคน โชว์แสงแฟลชจากมือถือคุณออกมาชัดๆเลยฮะคุณจะเปรียบเสมือนดวงดาวความรักนะครับผมที่พวกเรานะครับจะได้รับพลังจากพวกคุณนะครับแล้วก็จะมามอบความสุขกับพวกคุณเช่นเคยนะครับอ่ะทั้งสนามโชว์แสงแฟลชจากมือถือหน่อย เยี่ยมฮะสวยมาก สวยมากและตอนนี้นะครับโบกไม้โบกมือต้อนรับโดรนหน่อย เยี่ยมมาก โอ้โหสวยจริงๆนะครับ นี่คือหนึ่งในความทรงจำนะครับที่พวกเรานะครับทางช่อง3นะฮะทีมงานทุกๆคนนักแสดงทุกๆคนนะครับผมก็จะเก็บภาพต่างๆเหล่านี้นะครับเอาไว้กับทุกๆคนนะครับผมเพื่อที่เราจะได้